กรีนการ์ดสองปีหมด ต้องทำยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะคะ ว่าต้องต่ออายุกรีนการ์ดสองปี เป็น สิบ ปี ต้องทำยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ มาพบกับช่อง Malihom in ยู เอส เอ Channel นะคะ สืบเนื่องจากนะคะ Malihom มาด้วยวีซ่ามาอยู่ที่อเมริกานะคะ ก็มาแล้วประมาณ สอง ปีจะ สอง ปีแล้วนะคะทุกคน แล้วทีนี้เรามาด้วยวีซ่า ซี แอล วัน วีซ่าคือวีซ่าแต่งงานนะคะ ก็ Malihom มาด้วยวีซ่าแต่งงาน และตอนนี้ก็จะครบ สอง ปีแล้ว Malihom มีกรีนการ์ดเขาเรียกว่ากรีนการ์ดสองปีนะคะ ก็กรีนการ์ดตัวนี้ก็คือจะหมดอายุแล้วค่ะ ก็ ก็เลยต้องมีการต่ออายุ วีซ่าจาก สอง ปีนะคะ move จาก สอง ปีเป็น สิบ ปี มาดูกันค่ะว่าเราต้องทำยังไงบ้าง เมื่อวีซ่า สอง ปีเราหมดอายุ เดี๋ยวมาดูคำตอบกันค่ะ มาเตรียมเอกสารแล้วก็ทำเอกสารไปพร้อมกันกับ Malihom นะคะ เพราะว่า Malihom กำลังยื่นเอกสารนะคะ แล้วก็มาดูไทม์ไลน์ในการทำแบบเรียลไทม์กับ Malihom กันเลยค่ะ ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าอาจจะผ่านฉลุยยังไงนะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตไทม์ไลน์ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูกันว่า ต้องทำยังไงบ้างหลังจากที่วีซ่าสองปีกรีนการ์ดสองปีหมดอายุ มีเราต้องจัดเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ไปดูกัน เอาละค่ะ หลังจากที่เรารู้ว่า วันหมดอายุของเราของวีซ่าของเราวันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้โชว์ให้ดู กรีนการ์ดสองปีที่ Malihom มีอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวบอกเล่าเกริ่น กันก่อนนะคะ ว่าทำไมถึงได้มาต่ออายุวีซ่า อันต่ออายุวีซ่าคืออะไรนะ วีซ่าสองปีคืออะไรอ่ะต่อสิบปีคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวมาดู มาฟังกัน วีซ่าสองปีนะคะ ก็คือ Malihom มาด้วยวีซ่า ซี อาร์ วัน วีซ่านะคะ ซี อาร์ วัน ซี อาร์ วัน วีซ่าเนี่ยก็คือวีซ่าแต่งคู่สมรสคู่แต่งงานนะคะ ที่แต่งงานสมรสกับชาวอเมริกันนะคะ เราเรียกว่า ซี อาร์ วัน วีซ่านะคะ แต่งงานที่เมืองไทยนะ แล้วก็ทำวีซ่า คู่สมรส ซี อาร์ วัน เรียกว่า ซี อาร์ วัน ที่เมืองไทย แล้วก็ เรามาด้วยวีซ่านี้ค่ะ ก็คือวีซ่าตัวนี้คือ เดี๋ยวเราจะบอกเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทำวีซ่านี้ยังไง ทำง่ายๆด้วยตัวเองโดยไม่ต้องจ้างทนาย โดยไม่ต้องจ้างใครทำ โดย ทำด้วยด้วยด้วยตัวเราเอง ก็คือเราสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าเราต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงนะคะ ก็หลังจากที่เราอยู่ที่อเมริกานะคะ กับสามีนะคะ ได้ครบกำหนดใกล้จะ สอง ปีแล้วนะคะ ก็คือเงื่อนไขในการได้รับกรีนการ์ด สอง ปีนี้นะคะ ก็ Malihom เข้ามาในอเมริกานะคะ ก็คือด้วยวีซ่า ซี อาร์ วัน วีซ่านะคะ ก็คือวีซ่าคู่สมรสกับพลเมืองชาวอเมริกันนะคะ ก็ถ้าเราทำวีซ่าสมรสกับแฟนที่เมืองไทยนะคะ เรายื่น ซี อาร์ วัน เพราะว่าเราสมรสกันไม่เกิน สอง ปีนะ ก็คือจะได้ได้รับ ซี อาร์ วัน วีซ่าแล้วก็กรีนการ์ดจะได้แค่ สอง ปีนะคะ แล้วก็หลังจาก สอง ปีเราจะต้องถอดถอนปรับ เป็น สิบ ปีนะคะ แต่ว่าสำหรับคู่สมรสที่แต่งงานกันเกิน สอง ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือจะเป็นอีกวีซ่าหนึ่งที่มาทางอเมริกาก็เขาจะได้กรีนการ์ด สิบ ปีเลยนะคะ ถ้าแต่งงานมากกว่า สอง ปีนะคะทุกคน แต่ของ Malihom นี่คือแต่งงานยังไม่ถึง สอง ปีก็เลยได้ ซี อาร์ วัน อ่า ยื่นในแบบฟอร์มแบบ ซี อาร์ วัน นะคะ ก็ จะได้เป็นกรีนการ์ด สอง ปี แล้วก็ต้องอพอครบ สอง ปีแล้วจะครบ สอง ปีแล้วก็ต้องยื่นถอดถอนเป็น สิบ ปีนะคะ เพื่อที่จะสามารถอยู่ในอเมริกาได้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอกสารที่ต้องจัดเตรียมในการถอดถอนวีซ่ากรีนการ์ด สอง ปีเป็น สิบ ปีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ก็มาดูกันนะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวสายฝอนะคะ ทางอเมริกานะคะที่แต่งงานกับ ประชากรคนพลเมืองอเมริกันนะคะ ก็ ในการแนะนำนะคะ ควรที่จะมีมาอยู่ที่อเมริกานะ ควรที่จะมี เฟซบุ๊กนะคะ หรือว่าทางการช่องทางการติดต่อเกี่ยวกับเพื่อนคนไทยในอเมริกานะคะ เขาจะมีเกี่ยวกับคำแนะนำอะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการต่ออายุ การดำเนินชีวิตในอเมริกา แล้วก็แนะนำเรื่องต่างๆเลยค่ะ ควรไป add ในส่วนของ YouTube อ่ะไม่ใช่ YouTube สิอ่า Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่องทางในการติดต่อเพื่อนชาวอเมริกาที่เขามีประสบการณ์ในการอยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยว Malihom จะแนะนำว่ามี ช่องทางไหนบ้างนะคะ ทางใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากในการหาข้อมูล อย่างเช่นหาข้อมูลในการทำต่อวีซ่าเนี่ยนะคะ Malihom ก็หาข้อมูลจากทางเพื่อนชาวอเมริกาในนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ เครดิต เว็บไซต์ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลเรามาดีมาก แล้วก็เราสามารถที่จะทำเอกสารเอง โดยไม่ต้องเสียเงินนะคะ จ้างทนายอย่างใดใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราแค่รวบรวมเอกสารที่เรามีอยู่จริงนะคะ ก็สามารถที่จะ approve ได้โดยไม่ต้องเสียเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอกสารมีอะไรบ้าง เอาละค่ะ มาต่อกันนะคะเพื่อนๆ เอกสารในการจัดทำนะคะ Malihom จะแยกเป็น สอง ส่วนนะคะทุกคน เอกสารโดยจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับตัวเรานะคะ แล้วก็เป็นเอกสาร หลักฐาน หลักฐานยืนยันความสัมพันธ์นะคะ ก็คือจะเป็นเอกสารประกอบนะคะ ก็จะแยกเป็นสองส่วน เอกสารส่วนแรกนะคะ ก็เราจะ หนีบคลิปแล้วก็แยกเป็น เอกสารมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ก็คือ ใบสมัคร อย่างแรกเลยก็คือให้แนบนะคะ แนบเอกสารที่เป็นเช็คนะคะ เช็คเงิน เช็คเช็คสั่งจ่ายจากแบงค์นะคะ ไปที่ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ เขาจะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าเขียนไป ที่อยู่ในการจัดส่งเช็คในการ เขียนเช็คก็เป็นที่อยู่อะไรของ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ก็เขียนให้ถูกต้องนะคะจำนวน หกร้อย หกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะ ทุกคน อันนี้รวมพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยแล้วนะคะ หลังจากที่สมมติถ้าเรื่องอนุมัติผ่านแล้วคือเพื่อจะได้กรีนการ์ดใบใหม่นะคะ ก็ต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ ก็คือจะเสียค่าธรรมเนียมตรงนั้นด้วยรวมทั้งหมดนะคะ ก็ ในค่าสมัคร ไอ เจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือก็ หกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คูณ สามสิบ ประมาณ สามสิบ เอานะคะ ทุกคนว่ากี่บาทนะคะ เดี๋ยวแสดงให้เห็นใต้คลิปนะคะ แล้วที่สอง อย่างที่สองเลยก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับฟอร์ม จี หนึ่งหนึ่งสี่ห้า นะคะ ฟอร์ม จี หนึ่งหนึ่งสี่ห้า ก็คือจะเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับการติดต่อของผู้สมัครนะคะ ก็คือติดต่อเราเองนะคะ ก็เราจะกรอกข้อมูลเกี่ยวกับชื่อ แล้วก็เบอร์ติดต่อเรานะคะ แล้วก็อีเมลนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราส่งเรื่องไปแล้วนะคะ หลังจากที่มีการอัปเดตสถานะ status ของของใบสมัครเรา เขาจะส่งมาทางอีเมล หรือไม่ก็ทาง message นะคะ เราก็ติ๊กไปนะคะว่าให้ติดต่อเรา ส่งข้อมูล information ให้เราทาง ช่องทางไหนนะคะ แล้วก็ส่วนที่สาม ก็จะเป็นใบสมัครนะคะ แบบฟอร์ม ไอ เจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ ไอ เจ็ดห้าหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มในการ กรอกแบบฟอร์มให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีวิธีการกรอกแบบฟอร์ม เดี๋ยวจะทำ คลิปแยกออกมาต่างหากนะคะ ว่าการกรอกแบบฟอร์มกรอกยังไงนะคะ ก็จะมี ส่วนที่สามคือแบบฟอร์มนะคะ ก็กรอกให้เรียบร้อยนะคะ ให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ อย่างที่สี่ก็คือ copy นะคะ copy อ่าใบ กรีนการ์ดของเราที่จะหมดอายุค่ะ หน้าหลังเลยนะคะ แล้วก็ เอกสารอย่างที่ห้านะคะ ก็ copy passport ของเรานะคะ หน้าที่เป็นหน้าของเราแล้วก็มี ด้านหน้าค่ะ เอกสาร passport ของเราเองนะคะ แล้วก็อย่างที่หกนะคะ copy อ่า passport ของแฟน แล้วก็เจ็ดก็ Copy ใบเกิดของแฟนนะคะ เพื่อให้ยืนยันว่าแฟนเราเป็นสัญชาติอเมริกันนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนของส่วนแรกนะคะ เป็นส่วนยืนยันเป็นส่วนเอกสารของเรา แล้วก็เอกสารของแฟนนะคะ แล้วก็รวมในส่วนของ free charge แล้วก็ใบสมัครนะคะ ส่วนประกอบที่หนึ่งนะ แล้วก็เอกสารอย่างที่สองเลยค่ะ ที่สองเราแยกเป็นต่างหากเลย เป็นเอกสารประกอบยืนยันความสัมพันธ์นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพื่อนๆสำคัญมาก เพื่อที่จะยืนยันให้เขารู้ว่าเราแต่งงานจริงที่อเมริกาไม่ได้แบบมาด้วยแบบ เฮ้ยซื้อซื้อขายใบสมรสนะ เพราะว่าเราอยากได้สัญชาติ เพราะว่าเราอยากมาทำงานที่นี่อ่ามันจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วย ก็เลยต้องมีเอกสารยืนยันความสัมพันธ์ ประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ต้องแน่นนิดนึงเพื่อให้ยืนยันว่าเราแต่งงานจริงนะคะ ก็จะมีเอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะ ก็จะมี ใบ ทะเบียนสมรสนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นใบทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็สองใบอ่าหนังสือจะเป็นหนังสือรับรองความสัมพันธ์นะคะ ให้ญาตินะคะ หรือไม่ให้เพื่อนที่ที่อยู่ในอเมริกานะคะ ให้ญาติแฟนแล้วก็หรือเพื่อนสนิทของแฟนนะคะ ให้เขียนจดหมายรับรองยืนยันความสัมพันธ์นะคะ ว่าเราได้มีการสมรสจริงกันจริงๆนะคะ ตรงนี้ Malihom ก็จะมีอ่า ก็จะไปหาข้อมูลมาเช่นกันนะคะ เพื่อทำร่างจดหมายตรงนี้ แล้วก็ให้หาทั้งเพื่อนทั้งแฟนทำ จดหมายตรงนี้มาก็คือจะมีสองฉบับเพื่อยืนยันความสัมพันธ์ของเรานะคะ แล้วก็เอกสาร ประกอบอย่างที่สามก็คือ tax refund นะคะ joint tax refund ก็คือเอกสารประกอบยื่นยื่นประกอบเสียภาษีระหว่างสามีภรรยานะคะ โดยของบ้าน Malihom นะคะ แฟนจะเอา ภรรยามายื่นเสียภาษีด้วยนะคะ เสียภาษีร่วมนะคะ ก็เลยจะมีชื่อของ Malihom อยู่ใน ข้อมูลภาษีนั้นนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบเก้า นะคะ สองปีก็แนบมานะคะ มาตั้งแต่ปีไหนก็ เริ่มยื่นตั้งแต่ปีไหนก็ เอาเอกสารนั้นมาประกอบด้วยค่ะ แล้วก็เอกสารต่อไปเป็น copy our recent three month statement and our joint bank account นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นเอกสารในส่วนของเปิดแบงค์ร่วมกันกับสามีภรรยาเปิดแบงค์ร่วมกันนะคะ มีชื่อร่วมกัน ก็คืออยืนยันให้เขารู้ว่าเออเราแต่งงานจริงนะ เราเปิดแบงค์ด้วยกันนะ เราไม่ได้มาแบบ fake ๆนะ แล้วก็เอกสารถัดไปเลยค่ะ ก็เป็นเอกสาร Joint Credit Card Holding อันนี้เอกสารของ Malihom เองเลยนะคะ ก็คือแฟนเปิดเปิดบัตรเครดิตให้นะคะ เป็นเอกสารเป็นเครดิต ของของแฟนเป็นบัตรหลักเนาะของเราเป็นบัตรเสริมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแชร์นะคะ ก็คือพอเราใช้บัตรเครดิตไปแฟนก็มาจ่ายเงิน จ่ายจ่ายจ่ายค่าค่าสินค้าบริการที่เราเราเราไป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 ช้อปปิ้งนะคะ ก็คือเป็นบัตรบัตรเสริมนะคะ ก็ copy มาให้เขาดูนะคะ แล้วก็เอกสารถัดไปเลยก็คือ copy our car insurance showing joint policy นะคะ ก็เป็นเอกสารเกี่ยวกับ แฟนทำในส่วนของรถอะค่ะ เอกสาร insurance ของรถนะคะ ก็คือเรามีรถ แล้วทีนี้เราก็ แฟนเอาชื่อเราไปเข้าในส่วนของรถคันที่เราขับอะค่ะ ก็คือ join join ในส่วนของ insurance ก็คือรถคันนี้มีชื่อชื่อเราชื่อแฟนแล้วก็ชื่อคนที่แฟนต้องการจ่ายชำระ ให้นะคะ ก็อยู่ในในชื่อจอยกัน จอยกันกับแฟนนะคะ ก็จะเป็นเอกสารเกี่ยวกับ insurance รถนะคะ แล้วก็เอกสารถัดไปเลยเป็นเกี่ยวกับ Copy our health insurance premium showing joint policy นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอกสาร insurance ประกันสุขภาพนะคะ insurance สุขภาพที่อเมริกาสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มี insurance เกี่ยวกับ ประกันสุขภาพ เพื่อนๆจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของ รักษาค่ารักษาพยาบาลแพงมากๆ ที่นี่แพงมากๆค่ะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยนี่คือถือว่าแพงมากๆ คือเลยสำคัญมากเลยต้องมีประกันสุขภาพนะคะ ก็อันนี้เป็น Joint Insurance เช่นกันค่ะ อันนี้แฟนก็ทำให้นะคะ หลังจากแต่งงานแล้วก็คือต้องทำนะคะ ก็ก็มีเอกสารประกอบตรงนี้ไปประกอบด้วย แล้วก็เอกสารถัดไปเลยก็เอกสาร ที่เรามีเราก็เอาไปยื่นในส่วนของพวกการ์ด การ์ดอวยพร วันเกิด วาเลนไทน์ วันสำคัญต่างๆที่เราที่เราเขียนให้กันนะคะ ให้สามีให้ภรรยา แล้วเราให้แฟนแฟนให้เราอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ copy ไปเพื่อให้ให้เขาเห็นนะคะว่าเออเรามี relationship มีความสัมพันธ์สามีภรรยากันจริงๆนะ วันสำคัญต่างๆ เราก็มอบการ์ดให้กันอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือไม่ก็การ์ดจากทางญาติของแฟนส่งมานะคะ Happy New Year อะไรประมาณนี้ก็ copy มาได้นะคะ แล้วก็เอกสารถัดไปเลยค่ะ ก็คือ copy เอกสารเกี่ยวกับรูปภาพต่างๆนะคะ ที่เราถ่ายร่วมกับ ครอบครัวของเรา ครอบครัวของแฟนแม่แล้วก็เอกสารที่เราไปเที่ยว กับแฟน เที่ยวที่ต่างๆกับแฟนนะคะ ก็เอาถ่ายมานะคะ แล้วก็รวบรวมให้เรียบร้อยนะคะ ก็ เอามาประกอบด้วยค่ะ แล้วก็เอกสารถัดไปนะคะ ก็คือ copy our airplane ticket นะคะ สมมติถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หลังจากที่แต่งงานแล้วได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ หรือว่าได้บินไประหว่างประเทศ หรือว่าบินออกนอกประเทศอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปเที่ยว แล้วก็มี air ticket ในการ บินบินนะคะ ก็ปริ้นออกมาเลยค่ะ ปริ้นสถานที่ หรือไม่บัตรจองโรงแรม ถ้าจองร่วมกัน มีชื่อร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ปริ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าจองตั๋วเครื่องบินมันต้องมีชื่อเราสองคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปริ้นออกมาเลยค่ะ ก็เป็นเอกสารในการประกอบแนบยื่น เอกสารยืนยันความสัมพันธ์ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็เอกสารถัดไปที่ Malihom ยื่นนะคะ ก็จะมี copy regular mail of เกี่ยวกับของตัวเราเองนะคะ ก็คือเอกสารเอกสาร copy mail หมายถึง ทางที่ต่างๆอะค่ะเขาส่งส่งเมลมาหา Malihom ค่ะ ก็คือเขาจะส่งมาที่บ้านหลังนี้บ้านที่เราอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ จะมีเมลเยอะแยะเลยนะคะ ที่เขาส่งมาก็คือจดหมายที่เขาส่งมาก็คือเอาตรงนั้นถ่ายเอกสารตรงนั้นเออเป็นเอกสารประกอบให้เขาดูได้ค่ะ แล้วก็เอกสารถัดไปนะคะ ที่ Malihom ยื่นประกอบนะคะ ก็จะเป็น copy of withdrawal slip for debit card ตอนที่เราอยู่เมืองไทยนะคะ เรา ตอนที่เราอยู่เมืองไทยรอที่จะย้ายมาที่นี่นะคะ Malihom ก็ใช้มีบัตร debit card นะคะ บัตรบัตรเดบิต card ของ Citibank มั้งก็รูดใช้ รูดใช้ปกติอะค่ะ เพราะแฟนให้บัตรเครดิตบัตรเดบิตไว้นะคะ ก็คือเรารูดแล้วทีนี้เราเลยเก็บสลิปนะคะ ที่เราใช้เอามายื่นเป็นเอกสารประกอบยืนยันความสัมพันธ์ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าแฟนให้ให้บัตรใช้เนาะแล้วก็เรา ใช้บัตรร่วมกันอะไรประมาณนี้ค่ะ Malihom ก็จะถ่ายเอกสารตัวนี้เก็บไว้นะคะ แล้วก็เอามายื่นประกอบ ในการยื่นถอดถอนวีซ่าจาก สอง ปีเป็น สิบ ปีค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีเอกสารที่มากกว่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็น ใช้ แชร์เช่าบ้านร่วมกัน เสียค่า เสียค่าบ้านร่วมกันแบบเช่าค่าเช่าบ้านถ้าใครอยู่เป็นเป็นบ้านเช่าใช่ไหมคะก็จะมีเอกสารประกอบบ้านเช่าร่วมกันหรือไม่ซื้อบ้านร่วมกันหรือไม่ก็ซื้อรถร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับชื่อที่มีสองคนนะคะก็คือให้เอาเอกสารส่วนนั้นที่มีกันจอยชื่อสองคนระหว่างสามีกับภรรยาเอามายื่นประกอบเยอะๆนะคะเพื่อให้เขา มั่นใจว่าเออเราเป็นสามีภรรยากันจริงๆนะเราไม่ได้แบบเออแบบ fake เป็นสามีภรรยาแบบ fake fake นะคะถ้ามีเอกสารมากเท่าไหร่ยิ่งดีต่อการพิจารณา นั้นๆนะคะในการ approve ได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ ของ Malihom ก็มีเอกสารประกอบ ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ทุกเอกสารทุกอย่างก็คือ Copy เป็น Copy นะคะไม่ต้องเป็น Original นะคะถ้าเป็น Original ก็ต่อเมื่อ ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาร้องขอมานะคะเพื่อที่จะดู Original แต่ว่าที่เราส่งไปนี้คือให้เป็น Copy ทั้งหมดนะคะทุกคนก็จะเป็นแบ่งเป็นสองส่วนของ Malihom ก็จะแยกให้แบบเป็นเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ จัดให้เรียบร้อยแล้วก็แม็กแม็กอันนี้เป็นส่วนเอกสารยืนยันความสัมพันธ์นะคะแล้วก็อันนี้เป็นเอกสารส่วนแรกที่เกี่ยวกับพวก ใบสมัครแล้วก็ ส่งเรื่องนะคะแล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งสอง ก็มันจะมีเดี๋ยวให้ให้เห็นใต้คลิปนะคะที่อยู่ที่จัดส่งไปนะคะในแคลิฟอร์เนียนะคะในเขตแคลิฟอร์เนียว่าส่งไปที่ไหนนะคะมันจะมีส่งแบบ FedEx นะคะแล้วก็ส่งแบบ ยู เอส พี ซี ไอ เอส อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใต้คลิปนะคะว่าเอกสารส่งที่เราส่งไปเนี่ยคือส่งไปที่ไหนได้ที่ไหนบ้างของ Malihom เลือกในการส่งคือ FedEx นะคะทุกคนเราเลือกส่ง FedEx ก็คือเราได้ซอง FedEx มาแล้วก็รวบรวมเอกสารเดี๋ยวเราจะจัดจะส่งเอกสาร FedEx ไปให้ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส ส่งไปในวันพรุ่งนี้นะคะเรา Malihom จะมาอัปเดต timeline real time ของ Malihom นะคะว่าจะมีอะไรทาง ยู เอส ซี ไอ เอส เขาจะขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเอกสารทั้งหมดที่ Malihom รวบรวมจากการหาข้อมูลเองโดยไม่ต้องจ้างทนายค่ะไม่ต้องเสียเงินในการจ้างทนายโดยการทำเองนะคะยังไงคิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่สนใจและคนที่กำลังเป็นเคสที่ กำลังต่อวีซ่า Remove จากสองกรีนการ์ดสองปีเป็น สิบ ปีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามคลิปใหม่ๆของ Malihom นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะคะ เพื่อ คอยเตือนและอัปเดตคลิปใหม่ๆของ Malihom ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ